อมก๋อยหนาวมาก
วันนี้มันหนาวมากจริงๆ ตอนอาบน้ำนี่คือแบบไม่อยากจะอาบแต่ต้องอาบนะคะ เพื่อทุกคนเพื่อทุกคน
เพื่อทุกคน
ที่นี่คือที่หยุดเวลา
เคลียร์ตัวเอง refresh ตัวเอง
ได้ความสุข
ได้พลังงานดีๆกลับไป
เหมือนเราได้ชาร์จแบตเราเอง
พลังมันจะมา
ทุกๆครั้งมันเต็มไปด้วยความสุข
อิ่มเอิบไปตลอด
ชอบใจจริงๆทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุข
อยากมาอีก
อิ่มบุญอิ่มใจ
ได้ให้แล้วก็ได้รับ
ด้านหลังของพี่ปุ๋ยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากกองทัพบกมาเป็นครั้งที่สองแล้วล่ะค่ะ
เราได้ประกาศไปนะว่าจะมีหน่วยแพทย์มานะครับตอนนี้เขาก็มาเข้าคิวเพื่อรักษาพยาบาลคุณหมอก็จะวินิจฉัยโรคอธิบายไปแล้วก็ต้องมีล่ามนะครับคนหนึ่งที่คอยพูดเป็นภาษาปกากยอเพื่อให้พวกเขาได้เข้าใจ
แค่ๆเนี่ยสีแดงๆเนี่ยกินสาม
คือคีบัตลี่น้อยค่ะออติเซอร์เนี่ยเนาะก็วีออเดอร์กัน
มีความยินดีแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีโอกาสได้มาเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะคะรวมถึงความยากลำบากต่อการเข้าถึงการรักษาปีนี้เลยมีการนำทีมแพทย์นะคะเพื่อมาทำการช่วยเหลือแล้วก็รักษาพยาบาลเบื้องต้นให้แก่ผู้ป่วยค่ะ
สำหรับทีมคุณหมอนะครับนอกจากมาตรวจรักษาพยาบาลให้กับคนที่นี่แล้วก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญมากนะครับนั่นก็คือการให้ความรู้ด้านสุขอนามัยและการคุมกำเนิดให้กับคนที่นี่ด้วยครับ
วันนี้ก็จะมีทีมสันทนาการเด็กเหมือนเดิมเลยเด็กๆได้หัวเราะสนุกสนานกันตั้งแต่เช้า
เป็นยังไงบ้างเนี่ยมาวันนี้คราวนี้
โอ้โหรู้สึกมีความสุขเดี๋ยวเราดูกันวันนี้จะสนุกขนาดไหนครับ
น้องๆก็ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสกันบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือครั้งหนึ่งในชีวิตเขาได้เจอพวกเราได้รับความสนุกก็ภูมิใจที่ได้มาช่วยน้องๆ
นี่ก็เป็นทีมที่มีสีสันพอสมควรนะครับให้พวกเราทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่น้องๆนะพวกเราเองทีมงานเองได้เห็นรอยยิ้มจากน้องๆน้องก็มีความสุขไปด้วยนะครับ
หลังจากน้องๆได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆกันตั้งแต่เช้านะครับเราก็มาเติมพลังกันด้วยอาหารแล้วก็ขนมที่พวกเราเตรียมมาให้กับน้องๆกันอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ
อ่าไก่ทอดอร่อยอร่อยนะคะอันนี้มาจากพ่อครัวแจ็คกับจิ๊บนะคะหลังจากให้น้องๆชิมกันแล้วนะคะก็เลยชิมดูบ้างอร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยมาก เย็นนี้นะคะห้าโมงเย็นเราจะมีปาร์ตี้ค่ะธีมปีนี้คือคริสต์มาสแล้วก็จะมีตบท้ายด้วยประกวดธิดาดอย ทหารไทยนะคะทำได้ทุกอย่างเมื่อเช้ารักษาคนไข้ตอนนี้เป่าลูกโป่งเพื่อเด็กๆค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั้งที่มาด้วยตัวเอง ทั้งที่มอบทุนทรัพย์หรือมอบข้าวของมาจากประมวลภาพทั้งหมดมั่นใจเลยค่ะว่าท่านจะปิติหรือมีความสุขอย่างที่พวกเรามี วันนี้พวกเราเหนื่อยกันมาก แต่พวกเราเหนื่อยอย่างมีความสุขค่ะ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการของสมเด็จพระเทพด้วย ซึ่งเราก็เห็นท่านเหน็ดเหนื่อยมาตลอด ก็ อยากเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ช่วยท่าน ตราบที่ ยังมีลมหายใจก็จะช่วยท่านต่อไป
รักเธอหมดใจ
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 รักเธอหมดใจ รักเธอหมดใจ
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 รักเธอหมดใจ